ในช่วงวัยมั่นคงขยับขยาย 41-50 ปี เป็นวัยที่หลายคนมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ความเสี่ยงด้านสุขภาพก็มากขึ้นตามอายุเช่นกัน ประกันชีวิตคุ้มครองสูงจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อทดแทนรายได้ให้ครอบครัว ในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดคิด คนที่เรารักก็ยังมีความมั่นคงทางการเงิน ประกันสุขภาพและโรคร้ายแรงแบบครบวงจร ก็ควรพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะวัยนี้เริ่มมีความเสี่ยงเจ็บป่วย การมีความคุ้มครองที่ครอบคลุม ช่วยให้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาที่อาจสูงขึ้น อีกด้านหนึ่ง การวางแผนเพื่ออนาคตด้วยประกันบำนาญหรือการออมเพื่อเกษียณ ก็เป็นการเตรียมตัวที่ดี เพื่อให้มีรายได้เสริมหลังเกษียณ และใช้ชีวิตได้อย่างอุ่นใจ เพราะแม้รายได้จะสูงขึ้น แต่ความเสี่ยงด้านสุขภาพก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน การมีประกันที่ครอบคลุมและรอบด้าน คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต และนี่คือสิ่งที่อภิชาติ พรนิภาประกันโดนใจอยากบอกกับคุณครับ